สวัสดีครับ ก็อยู่กับ Hero Talk ฮะ วันนี้เรามาดูเรื่องนี้นะ KINGSMAN Golden Circle โอเค สวัสดีครับ ก็หลังจากที่เราไปดู KINGSMAN Golden Circle มาแล้วนะฮะ วันนี้ผมก็ <laughs> มีเพื่อนนะฮะ กลุ่มเพื่อนเนี่ยมา ดูด้วยนะครับ อย่างเพื่อนผมเนี่ยเป็นกลุ่มที่แบบโอเคดูหนังได้อะไรเงี้ยเป็นแบบ casual ทั่วไปนะฮะ เราก็เลยจะมาเอาแบบความคิดเห็นของเขาว่าแบบว่าเป็นยังไงมั่งนะฮะเผื่อแบบคนอื่นที่โอเค อยากดูหรือว่าอยากฟังแบบรีวิวจากคนธรรมดาอะไรประมาณนี้นะฮะแต่ผมไม่ได้บอกว่าผมดูหนังเก่งนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปฟังความคิดเห็นจากเขากันนะฮะไป
Welcome to Statesman.
As your American cousins, we'll be working side by side.
Let's get started.
เป็นไง <laughs> แต่มีไหว้ด้วย
เยี่ยมเลยครับ
ต้องไหว้เลย
เป็นไงบ้าง Kingsman
บอกอะไรครับ
ก็ มัน ก็สนุกเหมือนที่คาดไว้นะแบบฉากแอคชั่นอะไรมันเหมือนที่เราคาดหวังไว้อยู่ มันฉากแอคชั่นที่สนุกดีแล้วแหวกแนวด้วย
ครับส่วนผมก็แบบว่าอยากแนะนำว่าไม่ต้องดู teaser ดีกว่าครับมันจะมีเนื้อหา spoil นะครับมันก็เลยแบบไม่ค่อยเซอร์ไพรส์เท่าไหร่อะไรเงี้ย ที่เหลือก็โอเคครับฉากแอคชั่นอะไรก็โอเคชอบชอบ
เหรอทำไมผมคนเดียวที่ไม่ค่อยชอบฉากแอคชั่น
ทำไมครับ
ผมว่า มันปวดหัวไปหน่อยอะ
พูดได้เลยพูดได้เลย
เอ๊ะปวดหัวจริงครับแบบ
มันเอาจริงๆคือมันโอเคนะมันโอเคในแบบของ
มันลูกเล่นเดิมๆใช่ไหม
Kingsman อยู่แล้วแต่ว่า บางฉากมันแบบปวดหัวอะเออมันเยอะเกิน
มัน ลอง ลอง take ยาวแล้วก็แบบเหวี่ยงกล้องไปมาแล้วแบบสั่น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 แล้วแบบดูนานๆแล้วแบบมันปวดหัวหน่อย
ไม่อยากคิดถึงพวกนี่เลย ถ้าดูพวก 4DX หรือว่าอะไรโอ้ก็ตามแต่ไม่อยากจะคิดถึงเลยว่าจะเป็นยังไง
<laughs> โอ้โห ไม่น่ารอด
ใช่ไม่รู้ว่าจะดีมากหรือว่าจะแบบโอ้โห ตาย
น่าจะออกจากโรงมานี่น่าจะ มึนเลย
อ๋อ
ครับผม
แต่นี่เราไปดูอะไรมา IMAX ใช่ไหม
IMAX ครับผม
โอเคฮะ
ดีนะไม่ใช่ 3D
<laughs> อ่า
แล้วผมให้8ครับผมเพราะว่าเป็นคนที่ชอบ Kingsman ภาคแรกอยู่แล้วด้วยภาคนี้ก็เอ้ย
อ๋อ
ใช้ได้อยู่นะ
อ๋อ
ครับให้8เหมือนกันครับผม ใช่
ผมแตกต่างนะแตกต่างจากสองคนนี้คือผม
ได้แต่
รู้สึกว่าเนื้อเรื่องมัน ไม่โอเคอะสำหรับผม แล้วก็ฉากแอคชั่นอย่างที่บอกปวดหัวไปหน่อย
อ่า
ผมให้ สัก 6.5 แล้วกัน
อ๋อ6.5
โอเค ประมาณนี้
โอเคนะครับ
ครับผม
ไปตามกระทืบพวกนี้ได้ในงาน fan meet Thor นะโอเค
It's very American. <laughs> Fuck yeah.
สำหรับผมนะ KINGSMAN Golden Circle เนี่ยก็เป็นหนังที่ยังสนุกอยู่นะฮะผมมีความรู้สึกว่าแบบมันดูเพลินอะเวลาแบบ ดูฉากแอคชั่นหรือว่าอะไรอย่างงี้นะแต่ว่าเพื่อนบางคนอาจจะแบบไม่ชอบอะไรที่มันเร็วๆหรืออะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็มุมกล้องที่ส่ายไปส่ายมาแต่ส่วนตัวผมเนี่ยไอ้เรื่องฉากแอคชั่นน่ะมันไม่ค่อยเท่าไหร่ คือเรารู้อยู่แล้วใช่ป่ะว่าแบบมันอะไรเงี้ยแต่ว่าที่ผมไม่ค่อยพอใจนิดหน่อยคือเรื่อง เนื้อเรื่องอะผมแค่คิดว่าแบบเอ้ยมันง่ายจังวะอะไรประมาณเนี้ยครับหรือว่าแล้วปมของตัวละคร ทุกอย่างมันดูแบบเรียบๆง่ายๆไปหมดเลยถ้าพูดถึงความ เรียกว่าอะไรดีถ้าพูดถึงความ ดีเนี่ยผมว่าผมจะให้ภาคแรกมากกว่านะฮะแต่ภาคนี้ไม่ได้หมายความว่าไม่ดีนะนี่ผมไม่ได้พูด save หนังหรือ save ตัวเองนะผมเพราะภาคนี้ก็ยังมีความสนุกของมันอยู่คือมันดูง่ายย่อยง่ายนะมันตั้งแต่ฉากแรกเลยนะฮะ ค่อนข้างก็โอเคค่อนข้างสนุกนะส่วนตัวผมให้สัก7แล้วกันนะ ก็ประมาณนี้นะฮะ สำหรับ KINGSMAN The Golden Circle นะครับก็เข้าฉายแล้วนะครับ ยังไงก็อย่าลืมไปดูกันนะฮะก็อีกอย่างถ้าคุณชอบคลิปของเรานะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับ Channel Hero Talk นะครับหรือว่าแฟนเพจ Hero Talk อ่ะวันนี้ผมไปแล้วสวัสดีครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
Manners maketh man.
Do you know what that means?